ไปเติมน้ำมันก่อนนะ
โกโก้
บรรทุกสี่แบบนี้แตกแนๆ
โก่ โกโก้โก้ อาติขับรถเป็นปะเนี่ย
อย่าชวนคุยที่ชวนคุยทำไมคนขับรถ
แล้วจะคุยวอทำไมอะ
คุยง่ายไง
แล้ววออะไรนะ
7070ไปเข้าไป
หัวเราะอะไร ชอบอ่ะ
สี่คนแล้วมันอบอุ่นนี่เนาะ
เออ
นี่ไงไอหมอนี่เลยไหม
นี่ไงนี่ไง
อันนี้เลยเสื้อฟ้าเลย
เสพปะครับ
คนขายสวยนะ
ทุนการศึกษาด้วยครับ เหี้ยนี่แม่งไม่สดสารเลย
ว้า
เออ
ชวนมันชวนมันชวนมัน
ชนให้หน่อยชนให้หน่อย
ชวนให้มันชวนมันดิชวนมันดิ
ชนให้หน่อยชนให้หน่อย
จี
หลับปะเนี่ย
วออะไรวะ
อันนี้มันอุ้ยมันต่อยอ่ะ
ครับ อุ้ย
ค่ะ
ไอฮาจิฮาจิฮาจิชนมัน
ชนยังไงดูเพื่อน
มันบิด
โอ้โหสองคนเลยว่ะมันบิดว่ะ
ทำไม่ได้อ่ะ
โลโก้ชนก็โดน
โอ้ยเยี่ยมันจะตก
ไอตัวนี้ไอตัวนี้
เอาเด้อ
มันจะลุ่งจริงไหมเนี่ยกูถามจริง
เราแล้วช่องไม่เอาเหรอ
วุ่นวายเกิน
มันจะลุ่งจริงไหมเนี่ยกูถาม
เขาขายหมดละไม่เห็นโดนเลย
เหี้ยเกิน
ใครสนวะ
โง่หลง
กูก็ชงเขาด่าตัวเองนะจริงๆฮะ
มันบิดอีกแล้วอีอ้วนเนี่ย
เชียร์หนีแล้วหนี ลบลบลบ
มันหนีมันหนีชนมัน
ขายได้บ้างปะเนี่ย
อะไรวะ ขายไม่ออกเลยอ่ะ
เออแม่งบิดยับเลยพวกเหี้ยเนี่ยไอ้พวกเฮ้ยทางซ้ายไม่น่าจะขายได้
ทำไมคนสวยขายดี
เกินเกิน
โอ้ยเกินไป
นี่นี่นี่
เฮ้ยขายออกวะขายออกวะ
เอาของกูเหอะ
กูนึกว่าโดนตบแล้วไอ้เนี่ย
มาหน้ากูกอง
เห็นมึงนะ
ไปไปขายออกขายออก
มาจะโดนละ
เจอกันเจอกันหิดโชคดีเพื่อน
เจอกันในคุกเว้ย
เออ
โหถ้าติดคุกเขาก็เหงาอ่ะ
เราจะเป็นตำนานเพื่อน
อยู่คนเดียว <laughs> อย่างนี้คนเดียว
เอออยู่คนเดียวเลยอ่ะ
มันอยู่กับรัสเซลไอ้อันนั้นไม่ใช่หรอไอ้ยานัทไม่ใช่หรอ
อ๋อ
ใช่หมายถึงติดคุกโว้ย
อยู่ยานัทไม่ใช่หรอ อ๋อ
ดี
อะไร
ขายหน้าสนอปะล่ะตำรวจเลยเอาปะล่ะ
เอาละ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 เอา
เอาดิ
อดีอดี
ดีเอาดีเอาชอบอยู่แล้วหน้าสนอเอาเลย
ไหนอ่ะไหนอ่ะ
ไปเลย
ขับหนีให้ทันละกัน
ใครจะลงลงนะ
ว่าจะโดนรวบตั้งแต่อยู่นี่อะเด้ดูแล้ว
โอ้ยมีตำรวจปะ
ไม่เคยได้ยินเหรอที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดอะ
มีไม่มี
ไม่มีตำรวจแล้วไม่มีคนด้วยตอนเนี้ย
เออคนไปนอนหมดแล้วว่ะ
เออ
ค่ะ
ถ้าโดนบิดเนี่ยมันเลยนะไอ้เหี้ยชีวิตเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเลย
ตำรวจมากูขี่ออกก่อนเลยกู <laughs> ไม่รู้จักครับไม่รู้จักครับ ดูด้วยนะเฮ้ยมันยกโทรศัพท์ซัดหน้าเลยนะ อย่าปล่อยให้มันยกนะ
ใครไม่ได้เลย
เฮ้ยยังไงกูว่าละเรียบร้อย
เออโดนบิดมา อ้าวไม่ล้ม
คนไหนอ่ะ
แล้วมันไม่เป็นไรด้วย
ไม่ล้มเฉย
ลบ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 จีลบ โอ้ยบอกหลบไม่ใช่วิ่งเข้ารถโว้ย
หลบรถเขาสิ
ก็ไม่รู้อ่ะ
เชี่ยโคตรถึกอะไรเนี่ย
ปล่อยมันไปเหอะงั้นอ่ะ
เหี้ย
อ้าวทำไมมันไม่ล้มวะ
คือไม่เป็นไรเลยอ่ะ
แมงเหรอ
เฮ้ยวอมา
เธอตำรวจมารับหน่อย
ข้างหลังข้างหลัง
ขึ้นมาขึ้นมา
กุจี
ไม่ได้อ่ะวิ่งไม่ทัน
กุจี
เอา
โอ้ย
เฮ้ยโทษโทษ
เร็ว
เสียงหมอคำราม
ทางนู้นทางนู้น
ไอ้ยังไม่ได้เก็บของเลย
เขาวิ่งช้าด้วย
เราไปเก็บดิไปเก็บดิตำรวจไม่อยู่
เออไปเก็บของก่อน จะได้
เก็บเลยลงเก็บเลย
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
ยังไง
จอดรถด้วย
ไปเลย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 
ได้มันแล้วไอ้
มันละครับพี่น้อง
เออ
เอาดิโชว์สเต็ปหน่อยดิฮะเจ
อันเดียวเอง
ใจเย็น
ไปปาดเขาอีก
หนักวะหนักใครวะ
ๆน่าจะหนักอุนจิเลย
หนักใครอ่ะไม่ใช่นะ เขาน่าจะดีเขาต้องจะไปว่าโรงพยาบาล
เนี่ยมันหนักหลังอ่ะ
เออ
เออหนักจริงหนักจริง
แต่เขาวิ่งไหมล่ะ เฮ้ยตำรวจมันเบี้ยวละ
ฮัจจิ ฮัจจิ
อะไรอะไร
มึงอยากเกมไอ้เหี้ยกูลืมเก็บตังค์16,000
เชี่ย
<laughs> เขาเหงาแน่เลยอ่ะ
เหี้ย 16,000เลยเหรอ
เออลืม สัตว์เมื่อกี้กูเอาของให้กิจ เลย
เชี่ยแล้วมึงพกไปทำไมไม่เก็บอะ
ก็กูลืมไปไอ้เหี้ยเอาของให้คิดไอ้สัสเอ้ย
เป็นไรรถมา
เออเชื่อมือฮาจิดิ
ยังไง ไม่รถ ขับยังไงก็มันก็ต้องวนรถอยู่แล้ว
อย่าชวนฮาจิคุยด
ไม่มีอะไรเหรอเอ้ยในรถกูมีอะไรวะ
ิ
แล้วมีอะไรบ้างหรอ
เชี่ยมีปืนวะคันเนี้ย
แบบ
งั้น
แล้วเอารถมีปืนมาขายยาทำไม
ไอ้คันนี้มันแรงสุดไงก็ต้องเข้าใจดิ
ก็เดี๋ยว
ไปเลยเพื่อนมั่นใจ
ลงวิ่งนั่นแหละแล้วค่อยแบบ
เออได้ถ้าทางตรงอ่ะยังไงก็ทิ้ง
มึงอันนี้ก่อนมึงแบบหามุมหาอะไรก่อนเดี๋ยวกูลง เพราะว่าของตัก
ใช่เขาคงตามรถเสร็จ
ทางตรงกินขาดอยู่นะ
ทางตรงยังไงก็ทิ้งถ้าไม่มีนครบาลดักหน้านะ
ไม่มีหรอกเส้นเนี้ย
เฮ้ยห่างมากเลยแบบห่างมากเลยอ่ะ
เฮ้ยไกลมากไกลมากเหี้ยโคตรไกล
ต้องจุ๊กละ
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยนะดูให้หน่อยนะ
เออทิ้งไว้ก่อน
ห่างตลอดเลย
ห่างแบบห่างเลยอ่ะ
ทิ้งไว้ก่อน
ห่างสุดเลยตอนเนี้ย โอ้โหเหี้ยจะหลุดเพื่อนจะหลุด
เดี๋ยวปุ๊บหลุดเลย
โอ้ย
ยัง
เชื่อเรา
หลุดแล้ว
เฮ้ย
ชิบหาย
เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตรงเลย
ไม่หลุดตามมาอยู่
รอดอยู่ เฮ้ยมันคว่ำ
เอ้ยมันคว่ำมันคว่ำมันคว่ำ
ไปเลยลงไปเลยเพื่อนไป
ยาวเลยยาว
หาที่จุกเลยหาที่จุกเลย
เลยเพื่อน
เอ้ยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต
หัว
เชี่ยเอาตัดชีวิตหรือเอาปืนกูวะเนี่ยแม่งทั้งปืนทั้งปากฉลามเต็มรถเลย
ไปไปไปเลย
ไปถ้ามึงไปกระลาดทะเลทราย
จะกวาดทุกรั้วเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs> กว่าเลยเลย
ถ้าไปกระลาดทะเลทรายเรารอด
แล้วกูไปหาที่แอบละแถวนี้แหละ
คนละ
พุ่มก็ได้
แล้ว
เออขึ้นเขาเข้าพุ่มดีกว่านะ